Ready.
สวัสดี ครับ
Minions will be deployed in five seconds.
อันแน่
ใครอะเคียมเหรอ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เข้มไหนวะ
Prepare to engage.
แม็กก
I will never return to
ี้
แรก
Loki.
จะเข้ามา
แบ็คพิงอินเลิฟ
ใช่แม็กกี้
เฮ้ยสวัสดีไปกัน
เออเออสวัสดีอ่ะสวัสดีอ่ะ
อ้าวกลัวอะไรนะพี่
อะไรครับเนี่ย
มันจะเวทผม
The flesh is a burden.
เอาเอากูได้เหี้ย
ให้เขาเวทไปก่อน
ผมลากแล้วผมลากบัฟมาละไม่พี่ผมชิบหายพี่
ไม่คือพี่พี่พี่เอา ไว้ว่าสองไง
Music is invigorating,
อ้าว
isn't it?
อ้าวสวัสดีครับ
ใช่มันมันจะเอาจะเอา
Please,
ยาวว่าอะไรหนุ่มหืมไม่ให้เวทหรอก
keep your mouth shut.
สวยพี่
เฮ้ยในจอเหี้ย
The flesh is a
สวยมีคนยิง
แม่ง
burden.
สวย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 
ฉันเกลียดเลยจอ กินอยู่
ดาซี่ฟาร์มเสร็จเร็วมากเลยฟาร์มสองกองได้ดาซี่อะ
อืม
ไม่ได้
เดี๋ยวจะคอยดักดาซี่
ดาซี่น่าจะจบบนนะ พี่
I will never return to Loki.
โอ้ยเชี่ยกูแรงเลยเอาเยอะ
โอเคจากนั้นก็ตัดตัดให้มันแบบไม่เวลสี่ได้
ตัดได้ปะ
ตัดได้อยู่
สวย
The flesh is a burden.
ก็สี่แล้วพี่เพราะว่ามันมันฟาร์มเลนกลางไป
เฮ้ยทำอะไรกัน
พิวพิวพิวไกลไปเอ้ยได้ไหม
Objection overruled.
ได้ถอยได้พี่ถอยมาพี่ดึงถอยมา
โอ้ย เกือบได้เกือบได้ first แล้ว
เอ้ยอะไรไอ้ skill วืดวืดอะวืดเลยอะ
Please,
ขอบคุณเอลซู
keep your mouth shut.
ไอ้ skill วืดเลย
เฮ้ยขอโทษ มันไม่ถึงระยะไง ระยะมันห่างเกินไป
Music is invigorating,
โอ้สามตัวเลยคน
isn't it?
อะไรกันแล้วนี่รอโดนดึงนะจ๊ะไม่รับผิดชอบนะโดนดึง
รอดักหลังอยู่ ไม่ต้องห่วง
รอรอให้เพื่อนทำ damage ไปเอ้ยไม่หนีเชี่ยโดนหน่อย
จะเข้าก็บอกนะ
The flesh is a burden.
เอาละผมเข้าไปล้วงครับนี่ไงไปโดนแล้ว
บอกพี่กำลังไป
ดูกูต่อยใครได้ตอนนี้กูต่อยก่อน
Free your soul.
นี่ไงเต็มหัวเลย
เอ้ย เออ ได้ ได้กันอยู่
สวยแพนด้าขอมา เลยแพนด้า
You have defeated an enemy.
เจอเป็นตัวหนึ่ง
นี่
An enemy has been defeated.
โลครับเปิด ว่างว่าง
ไม่สวยจัดรอคีมเข้า
Objection
An enemy has been
แล้วเข้าเลย
ข้ามไปเลยแพนด้าไปเลยไปไปเกาะไปยัน
defeated.
อะไรครับเนี่ย
ไปไม่ต้องกลัว
เออสวยพี่นั่นแหละ
ไม่ต้องฆ่า เองฆ่าอ้าว
An enemy has been
โอ้ยสวย
สวยอ้าว
defeated.
สวยยิงแม่นมาก
นี่เลย
เอลซูแบบสุดจัดอะ
Retreat!
ฆ่าเลยฆ่าเลย
An ally has been defeated.
ไหวพี่
นะไม่ได้
Keep your mouth shut.
เอาอะไร
แม่นมากจ้าเอาสูจ้า
ข้างบนกำลังขึ้นนะ
Ultimate is not ready.
เอ้ยโดนดึงแก๊กไม่แม่นนะแต่แก๊กมัน
เอ้าอติกูไปไหนเนี่ย
เฮ้ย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 
The flesh is a
มีคนเลยไป
ไม่คือพี่ไม่คือพี่ได้กดไออะไรวะ
อ๋อ
เลยก็เลยดิเลยก็เลยดิเลยก็เลย
ไม่คือไม่จะเลยคือจะกด
ไม่ต้องแก้ตัว
ไม่
I
อันนี้ไม่ได้แก้ตัวอันนี้คือพูดความจริงเว้ย
มันเลย เลยก็เล ย
Free your soul.
เลยไปแล้วก็เลยไง
ไม่ได้เลยม
An enemy has been defeated.
ี
โคตรเกลียดเลยอะ
คือคือว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
โคตรเกลียดเลยเกลียดตอนอะไรวะเดี๋ยวไปเกิด
The flesh is a burden.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เคลียร์กลางแล้วเคลียร์ล่าง
โดดดิจิตอล โดดหรอทำไมเลย
ดิว
ในจังหวะนี้เขาจะเอายังไง
The audience here is top-notch.
ครับ
แพนด้ามีวาร์ปนะไปไม่ได้
จูได้อยู่พี่ผมจูเป็น
The flesh is a
ให้แพนด้ามาช่ำชอง
Ultimate.
เฮ้ยสวย
Free your soul.
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ของจริงเลยนะ
<coughs>
จอมันน่า
นี่ขนาดไม่ได้เล่นเพลนนานเลยนะ
พี่เราจะเอามา
รอแหละรอให้อยู่รอให้อยู่รอก่อน
Please,
รอรอรอแหละ
keep your mouth shut!
อ่าอ่าอ่าดึงเลยครับ
เนี่ยมันเข้าไปมันรอแก๊กดึงพี่พี่พี่รอให้มันมัน
จะเอาเลยเลยก็เอาเลยเลยเอาเลยเอาเลยฮะ
Free your soul.
ล้างปั๊บโตไปเลยไม่ได้ก็เอาไปนี่ก่อนเออไม่ได้เอาแทงก่อนแล้วค่อยไปล้วงเอา
Ultimate.
The audience here is top-notch.
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคลิปเข้า ซัดเลย
The
ซัดไปวิ่ง ตาม
มา
flesh is a
แมลงวัน
แล้ว
เอาให้
อืมเรียบร้อยแค่นี้เราพร้อมเจอร่างกาย
Onslaught.
จริงว่ะพี่ไม่มีหลังใช่ปะ
Your team has destroyed a tower.
เล่นให้ได้เล่นให้ได้
ตายไปเลยเนี่ย
An ally has been defeated.
กำลังจะใช้คอมโบขั้นเทพเลย
Onslaught.
คอมโบดาซี่กดล็อกไว้แล้วก็ว้าไปหาเพื่อนแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง
อะไรครับเนี่ย
อ๋อก็ก็เล่นให้เพื่อนไงไหมพี่
โอ
ก็หมายถึงว่าถ้าถ้าดาซี่อยากลองดูว่าถ้าดาซี่แบบว่ากดล็อกพี่นะแล้วก็ว้าไปหาคนอื่นแล้วก็โดนว้ากลับมาที่เดิมอ่ะคงจะงงหน้าดูปูบับปูบับ
้ สวัสดีครับ
Soul. Please,
เอาละเอาว้าวเลยเอาแล้ววะเข้ามาเข้ามา
สวย
ไม่ทันเจ้าเลือดด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยบนอ่ะบนอ่ะไม่ได้นะ
The flesh is a
พี่เคลียร์กลางเลย
มังกรครับเอาล้างบัฟเลยกูอ่ะ
เดี๋ยวฟาร์มต่อ
ไอ้มันดึงนะมันดึงแล้วมันดูดด้วยมันดูดด้วยมันเสียทุกอย่างเลยเสียทุกอย่างพิกเกอร์เสีย
เสียอะไรพี่เลยเหรอ
หมดเลยหมดเลยทุกอย่างเลยทุกเลย
โง่เลยมันโง่เลย
เอานึกว่าได้นึกว่าไม่ได้เนี่ยได้เฉย
เดี๋ยวรอซื้อสัก
ได้
Objection!
ขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
รออยู่รออยู่ครับ
พี่พี่พี่โดนเลย
Your team has destroyed a tower.
หมดแล้ว
สี่ทุ่มแล้วเนี่ยเร็วจะแจ๊
Ultimate.
สวยหมด
Double kill.
Can't believe I
Bloodbath.
ฉันไปไม่ได้ ติด ทาง
ตึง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 คลิป
ตึง
ไม่ไม่สนใจเรา
เดิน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 เออ
โอเคสวยพี่
Bloodbath.
ล้างบัฟ ทำมาคนเดียวโทษ
อุ้ยไม่ได้โดนอยู่ดีโดนอยู่ดี
Top notch.
เฮ้ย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 กูแตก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 อ้าว
เข้ามาปะ
อื
ทีมพี่กูแตกเลย
มโง่ไม่ได้อ้าวเอลสุเอาไม่ใช่เอลสุ
ไอ้ดูดล้มดูดล้ม
อ่าอะไรอะไรนะจบจบจบเลย
จุดลงคมเก็บ
เอาแล้วพอแล้วกูตาย
<coughs>
ไอ้โดดข้ามผืนนี้เลยวะเท่ว่ะ
Free your soul.
อยากอยากช่วยอยากช่วยอยากช่วย
ถอยเลยถอยเลย
อยากช่วยอยากช่วย
ถอยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหว
Objection!
ช่วยอยากช่วย ช่วยเดี๋ยวเจ็ดวิวับไป
อ๋ออยากช่วย <laughs>
เอออีกแล้วเหรอ ลิเตอร์มันห้าวจังวะพี่ ห้าวตีชิบหายเลย
ไม่งห้าวแต่มันเจอพี่แล้วไม่วิ่งหนีหมายความว่าไงวะ
เตอร์เนี่ย
What the fuck
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โดนด้วยเท่ยิงแบบหมุนๆ
Who else
เอาดิเอาดิเอาดิไอ้พวกตัวหลุดเนี่ย
มาแม่ง
เอาดิเอาเอาดิ
มาไม่ได้
เอางง
โอ้เจ็บแล้ว
เออ
<laughs> จบแล้ว
The flesh is a burden. Free your soul.
หอยปิดหลังเลยพี่พี่ที่พุ่มเลยไล่ไล่จากพุ่มไปดิ
ได้แต่อ้าวมันอยู่นู่นนะ
ต้องละ อ้าวฟิกเกอร์เฉยเอ้าเอ้าหนีหมดเลย
ในความโลกนะ
มันโลกเหรอเมื่อกี้
มันไม่ใช่โลกหรอกแต่คือยังไง
Audience here is
มันขี้ขลาดตาขาว
ใช่แล้ว
อย่างนี้ปะ
ฆ่ามันด้วยอะไรฆ่ามันอะไร
มันคือขาดตะเขียวยังไงล่ะ
Enemy has been defeated.
ตัดไว้
ตีกัน
มันไม่หยัดเลย
ดูดดูดดูดอะไร
Good listeners are much
เฮ้ยใครมาจะบอกเอ้ยเวนเวนเวนมาแล้ว
ช่วยเหลือเพื่อนกันเฉย
มาวันดีมาช่วยเพื่อนแล้วไงล่ะ
จอยยอมแพ้เหรอวะ
โอ้ยโอ้จะแพ้โอ้ยว่ะยังสนุกเลยอ่ะ
อะไรวะ จบแล้วสนุกเลย
วัด กำลัง
มาฆ่ามันเลย
กำลังอัดคลิปมันๆเลย